สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ อ้าวเด่นบนแอดนะคะ กับเด่นบนหลานชนกันนะคะ แต่สูตรนี้มันไม่ได้นิ่งว่าอยู่แค่บนนะคะ เห็นไหมแอดบอกแล้วนะคะ ตัวเจาะตัวประกบคู่นี่เข้าดีนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันกระโดดขึ้นบนล่าง เข้าตัวเน้นอีกแล้วนะคะ งวดนี้ 1221 นะคะ แต่ว่าไปลงล่างค่ะ ตัวชนนะคะ ตัวเด่นชนก็เช่นเดียวกันนะคะ สายวิ่งสายลูดบนล่างนะคะ โอ้สูตรนี้น่าลุ้นค่ะ น่าลุ้นนะคะ เพราะว่าตัวประกบคู่นะคะ ประกบคู่กันแล้วเข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนยังไม่หลุดนะคะ 11 ก็ได้นะคะ 12 ก็ได้ยังไม่มีงวดไหนหลุดเลยนะคะ แต่ว่ามันกระโดดขึ้นนะคะ กระโดดขึ้นบนล่างนะคะสำหรับสูตรเด่นบนแอดประกบกับเด่นบนหลานนะคะ เด่นบนแอดประกบกับเด่นบนหลาน เพราะว่าตัวเด่นบนหลานมันหลุดนะคะ ดันลงล่างค่ะทีนี้นะคะ 81 นะคะ ชน 81 ไปลงล่างเห็นไหมมันเข้าค่ะ ถ้าชนกัน 2 ตัวนี่เข้านะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่ากระโดดบนล่างค่ะ ทุกคนก็ลองดูเด้อค่ะ ใครที่แบบว่าชอบสายบนล่างนะคะ ก็ลองดูนะคะ ทุกคนลองดูสูตรนี้นะคะ แต่ว่า โอ้เข้าเน้นๆเข้าเน้นๆส่วนมากจะเข้าเน้นๆเนี่ยค่ะ เข้าตัวที่แบบว่าชนนะคะ เอองวดก่อนนี้ก็เข้า 11 ใช่ไหม11 แล้วก็มา 1221 เนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ ทุกคน เอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบบบ่า <laughs> กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขออภัย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชคมีชัยแตก3ตัวตรงกันนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะพอได้ไหมคะ พอไปวัดไปวาได้ไหมนะคะ เนี่ยนะคะ สูตรนี้นะคะนี่เห็นบอลเนี่ยเด่นบนแอดนะคะ ชนเด่นบนหลานนะคะ มันเข้าตัวเน้นเลยนะคะ นี่เข้าตัวเน้นๆเลยนะคะ 1221 นะคะ เสียดายนะคะนี่ 190 นะคะ แต่มันออก 160 นะคะ ถือว่าโอ้ยเลขพี่น้องเนาะศูนย์กับเลขพี่น้องก็ไม่ค่อยผิดคาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเบิ้ลแล้วก็มาศูนย์นะคะศูนย์พี่น้องนะคะ ไม่ก็แต้ม10นะคะ เลขมันก็จะวนอยู่แค่นี้นะคะ งวดหน้าโอกาสเบิ้ลก็สูงนะคะ จับได้เบิ้ลเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเลขถึกใจอีซอยนักนะคะ เลขถึกใจอีซอยนักค่ะ <laughs> มีแต่เลขทำมาหากินอีชอยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำดับบนนะคะ ยังไม่ได้ทำดับบนเลย บ่ต้องเฮ็ดแล้วแอดดับว่าซั่น FC ว่า โอ้ย แต่ว่าสูตรหกคู่ล่างนะคะ แอดจะปรับใหม่อยู่นะคะ จะเอาให้ชัดเจนไปเลยทั้งตัวไปหรือตัวกลับนะคะ หรือว่าจะเอาแค่ตัวไปแล้วก็ตัวไปอย่างเดียวไม่เอาตัวกลับนะคะ จะทำให้ชัดเจนไปเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ไม่อ้ำๆอึ้งๆนะคะ เพราะว่าสูตรมันให้แบบนี้แหละค่ะ หกคู่ แต่ว่ามันให้หกคู่นะคะ แต่ว่าเราก็ไปกลับนะคะ แอดนี่แหละตัดสินใจบ่ขาดเอง บ่เด็ดขาดค่ะ ถ้าให้แต่ตัวไปนะคะ ไม่มีหลุดค่ะ สูตรนี้นะคะ สูตรหกคู่ล่างนะคะ แต่ว่าค่อยดันให้ตัวไอ้นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี่แหละ งวดนี้แหละค่ะ จะปรับใหม่นะคะ เอาให้ชัดเจนไปเลย มีตัวไปหรือว่าตัวกลับ หรือว่าไปกลับ หรือว่าไปอย่างเดียวนะคะ จะให้ชัดเจนเหมือนบนเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน นี่เห็นบ่ มันเข้าเต็มๆ นี่ มันมาล่างค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ แอดก็อยากให้ทุกท่านพิจารณากันดูนะคะ สูตรมันไม่นิ่งค่ะ มันไม่ได้นิ่งแค่บนนะคะ สูตรไม่ได้นิ่งแค่บน สูตรลงล่างก็บ่อยนะคะ แถมเป็นตัวเน้นๆด้วยนะคะ ตัวเน้นๆค่ะ ลองดูค่ะ ลองเทียบตัวเน้นนะคะ เผื่อไปชนกันกับตัวที่ FC มีนะคะ ตัวที่ FC มีกำลังเก็งอยู่ โอ้ย มาชนกันกับแอดพอดีว่าซั่น เอาลองดูค่ะ ลองดูนี่นะคะ เห็นไหม 11 ก็เข้านะคะ 12 ก็เข้านะคะ อ้าว งวดหน้าสิมาตัวใดเนาะบาดนี้ ชุดนี้มันกระโดดนะคะ กระโดดแต่ว่าเข้าทุกงวดค่ะ เดี๋ยวต้องเขียนระบุไหมเนี่ย มันกระโดดบนล่างนะคะ เอาฟังเอาเด้อค่ะ กระโดดบนล่างนะคะ ชุดนี้กระโดดบนล่างนะคะ แต่ว่าตัวเจาะตัวประกบคู่นี่เข้าทุกงวดค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ หวยยังบ่หลุดได้ตั้งแต่ทำมาค่ะ โอ้ย หลายงวดแล้วค่ะ หลายงวดแล้วนะคะ เอามาดูนะคะ งวดนี้เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะ เดี๋ยวสิเขียนอันนี้ให้ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะ งวดนี้นะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ โอ้ เด่นบนเจ้าแม่หลุดนะคะ เด่นบนเจ้าแม่หลุดก็เลย แต่ว่ามันไปเข้า 21 ล่าง มันกอดคอกันมาเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดชุดสรุปเด็ดขาดเลยนะคะ ชุดสรุปเด็ดขาด โอ้ย เด่นล่างข่อยก็หลุด เป็นไปได้จังใด อีซอยรับไม่ได้นะคะ เด่นล่างหลุดนะคะ 10 กว่างวดนะคะ เพิ่งจะหลุดนะคะ อ่ะ สู้กันต่อไปนะคะ ใครที่ไม่ได้ ข่อยนี่ละบ่ได้ค่ะ แอดกำลังงมอยู่สองสูตรนี่แหละค่ะ คิดไปคิดมา โอ้ย ถ้าเมื่อวานนี้ไม่มีสูตรบนนะคะ ไม่มีสูตรบน ข่อยใส่สูตรนี้คักๆแล้วเฮ้ย ข่อยดันไปเขวสูตรบนเนาะ โอ้ย หลายสูตรหลาย ตัดกำลังเจ้าของ เอานี่นะคะ เด่นบนหลานนะคะ 9258 นะคะ เลขไทยมาแล้วนะคะ ทุกคน 9258 รัฐบาลไทยมาแล้วนะคะ โอ้ย บ่แม่น 4 สิตามตูดแอดอีกบ่เนาะทุกคน มาดูตัวช่องตัวชนกันนะคะ มันมาแน่ค่ะ ชนสองตัวนี่มาแน่ แต่ว่านะคะ มันจะมาบนหรือมาล่างนะคะ อันนี้นี่ละประเด็นสำคัญค่ะ มันกระโดดค่ะ ทุกคน มันไม่ได้อยู่นิ่งแค่บนนะคะ 9258 ค่ะ เด่นบนหลานนะ เด่นบนหลานเนาะ มาดูเด่นบนแอดนะคะ เด่นบนแอด 1 2 3 4 5 นะคะ 1 2 3 4 5 โอ้ บนคือต่ำแท้งวดนี้ เลขไทยมาแล้วค่ะทุกคน เลขไทยมาแล้ว อันตราย บ่แม่นสิมาอัน ไม่ใช่ไอ้ 495 นะ มันจะตามตูดแอดบ่คะ หวยตามตูดดีดีเด้อ สูตรเม็ดเดียวเนี่ยนะคะ ทุกคน สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี่ก็ อันตามตูดดีดีเนาะ นี่เนาะค่ะ ทุกคน มันก็กระโดดลงล่างนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะมันกระโดดลงล่างนะคะ เดี๋ยวเอาตัวประกบสูตรนี้ให้ดูนะคะ ขึ้นเล่มใหม่แล้วค่ะ เล่มใหม่แหกหมานค่ะ เล่มใหม่แล้วนะคะ สูตรนี้กระโดดนะคะ ก็แอดเขียนกำกับไว้ก่อนนะคะ กระโดดบนล่างนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวประกบนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนลองเอาไปเทียบดูเด้อ ลองเอาไปเทียบดูกับสูตรที่ FC มีนะคะ กระโดดบนล่างเลยนะคะ พอเอาเด่นบนแอดแล้วประกบเด่นบนหลานแล้วดันกระโดดบนล่างเลยนะคะ แต่ว่ามาแถมาแถ ไอ้สองตัวนี้นะคะ ไอ้ถ้าเด่นสองตัวนี่มาแน่นอนค่ะ แต่ถ้ามันชนกันแล้วแค่ตัวเดียวนะคะ หลุดเหมือนงวด 0 น่ะหลุดนะคะ แต่ว่าถ้าชนกันสองตัวนะคะ มาแน่นอน ชนค่ะ ชน 1 2 4 5 ประกบ 9 2 5 8 มาดูกันนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ สูตรนี้น่าจับตามองค่ะ บนล่างอัดไหมค่ะ ตัวเน้นนะคะ เออ ข่อยสิไปสูตรนี่ละ ข่อยสิไปสูตรนี่ละ ผู้ใดก็ยังไม่เฮ็ดให้ข่อยเขวเด้อบาดนี้ เดี๋ยวเอาไปเทียบกับสูตร 25 คู่ 25 คู่ก็ขึ้นบนด้วยบาด เอามาดูนะคะ นี่นะคะ เอาไปเทียบกันกับสูตร FC เนาะ กระโดดบนล่างนะคะ สูตรนี้กระโดดบนล่าง แอดเด่นนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ หลานเด่นนะคะ หลานเด่นนะคะ หลานเด่น 9 2 5 8 นะคะ ประกบกันแล้วนะคะ เด่นชนที่ 25 นะคะ เด่นชน 25 นะคะ ทุกคน สูตรกระโดดบนล่างเด้อค่ะ นี่กระโดดบนล่าง มันกระโดดบนล่างเลยค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ตัวประกบคู่นะคะ แต่ว่าเข้าทุกงวด มัดแถมัดแถ จับประกบนะคะ จับประกบนะคะ 19 12 15 18 นะคะ 29 22 25 28 นะคะ 39 32 35 38 นะคะ 49 42 45 48 นะคะ 59 52 55 58 นะคะ ทุกคน ที่แอดติ๊กไว้นี่ก็คือรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยนี่เห็นอยู่บ่ โอ้ นี่ไง 4598 นี่รัฐบาลไทยเลยนะคะ ไม่ใช่รัฐบาลไทยจะมาแล้วบ่คะนี่นะคะ โอ้ อันนี้เลขทำมาหากินแอดนะคะนี่ 22 23 นะคะ 35 นะคะ 42 นะคะ ตัวไหนอีก นี่ค่ะ มีแค่สี่คู่ โอ้ เลขทำมาหากินแอด 22 32 35 โอ้ 39 ด้วยนะคะ 39 เลขทำมาหากินข่อย 42 45 นะคะ โอ้ ชุดนี้สวยจังเลยเนี่ย ข่อยสิไปชุดนี้ล่ะค่ะ เหมาบนล่างนี่แม่ มันชุดนี้ เออ แอดจะไปชุดนี้แหละค่ะ อย่ามาว่ากับแอดเด้อ วงกลมนะคะ ที่วงกลมคือ 25 มาดูตัวที่เราวงกลมนะคะ ตัวที่เราวงกลมก็คือ 12 15 นะคะ 29 22 25 28 นะคะ 23 35 42 45 นะคะ 59 52 55 58 นะคะ จับเบิ้ลได้นะคะ ก็คือ 22 นะคะ แล้วก็ 55 เนาะ ก็คือหน่อย เบิ้ลนะคะ ข่อยบ่แน่เด้ อาจสิมาเบิ้ลค่ะ นี่นะคะ ชุดที่วงกลมนะคะ ชุดที่วงกลมตัวชนนะคะ ตัวชน 25 เลยนะคะ 12 12 อีกแล้วนะคะ 12 จะมาอีกบ่ค่ะ 12 15 29 25 2 12 15 29 22 25 28 32 35 42 45 นะคะ แล้วก็ 59 52 55 58 ค่ะ ของแท้ 25 มาแน่นอนค่ะ 25 มาแน่นอน แอดมั่นใจว่า 25 มานะคะ แต่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะคะ สายวิ่งรูดนะคะ จับตามองเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าตัววิ่งรูดนะคะ ถ้าจับเป็นบนเป็นล่างเลยนะคะ หลุดงวดหนึ่งค่ะ งวดที่ว่ามันให้ศูนย์ตัวเดียว ชนแค่ศูนย์ตัวเดียวอะค่ะ ถ้าชนตัวเดียวนี่แสดงว่าสูตรหลุดนะคะ น่ากลัวอยู่ค่ะ แต่ถ้าชนสองตัวอย่างเงี้ยเข้าแน่นอนนะคะ แอดคิดว่าเด้ มาแท้ค่ะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ใครจะไปสูตรนี้แอดแนะนำบนล่างนะคะ เพราะว่าตัวชนมันก็ชนบนอยู่ละค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันกระโดดลงล่างเห็นบ่เนี่ย ตัวตัดจับวินนะคะ เอาตัวซ้ำออกนะคะ 25 ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 9 8 นะคะ ซึ่งรัฐบาลไทยนะคะ 4598 นะคะ ไม่แน่เด้ 4598 มาแล้วนะคะ รัฐบาลไทยเห็นบ่ 49 นะคะ แอดติ๊กไว้แล้ว 45 นี่คือรัฐบาลไทยนะคะ นี่รัฐบาลไทย 1 2 3 4 5 9 8 อันนี้เลขไทยเลยนะคะ นี่เลขไทยมาแล้วนะคะ ทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง เอาไปโชคดี ยังไงก็ต้องมี 25 ล่ะค่ะ 25 มาแท้วันศุกร์นี่ อัดเข้าไปค่ะ 15 นั่นชนแล้วนะคะ ชนเม็ดเดียวแล้วนั่น 15 นั่นอัด ขายบ้านขายนาขายรถแล้วไปอยู่วัดบาดนี้ เอาลองดูนะคะ ทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทาง เน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ช่องแอดมีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ เอาไปเทียบกับสูตรของ FC นะคะ เทียบกับสูตรของ FC ดูเด้อ หรือว่าแอดที่ท่านแม่นๆดูนะคะ ลองเทียบกันดูค่ะ โอ้ แต่ว่าในช่องเรานี่ก็ถือว่าชนนะคะ ชนอาจารย์ปัญญาสองเลยได้นี่ โอ้ย เสร็จข่อยละงวดนี้ งวดนี้เสร็จแอดละ แอดสิไปสูตรนี้ละ แอดสิอัดคักๆ ข่อยไปนำพวกเจ้า ถ้าเบิ่งเด้อ สิเป็นแนวใด เออ ข่อยสิอัดสูตรนี่ละ เชื่อข่อยนี่ เตรียมตัวจ่ายดอกเบี้ยข่อยโลด ข่อยโดนวันพุธเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันเด้อค่ะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ละ 1 แอดสิมาบ่น้อ 1 ข่อย มี 12 15 นั่นเห็นบ่ 15 ชนแล้วค่ะ 15 อัดไหม 15 นี่คือตาอัดแท้ เอาไปจริงๆ แล้วค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ